สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel ซันกับแพรวแพรวกับซันนะครับ ก็มีกระแส มาต่อเนื่องมาแบบไม่หยุดไม่หย่อนไม่พักกันบ้าง ก็ปล่อยให้ทางศิลปินเนี่ยเขาพักผ่อนกันบ้างนะครับ อย่าไป คอมเมนต์อะไรที่มันมั่วซั่วหรือคอมเมนต์ที่มันไม่สร้างสรรค์ อะไรที่เป็น toxic people นะครับ บอกเลยว่า อย่าไปนะตามพวกเขานักนะไอ้เรื่องเกี่ยวกับคอมเมนต์ในเชิงลบๆนะครับ อันนี้ก็ไม่แนะนำเลยนะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าเราไม่เข้าใจท่านผู้ชมบางกลุ่มนะเออบางกลุ่มอาจจะเห็นต่างอาจจะไม่เห็นด้วยอ่ะเราเข้าใจ ไม่ใช่ว่าเราจะงี่เง่าเราเข้าใจในความคิดเห็นของแต่ละบุคคล เพราะว่าทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงถูกต้องไหมครับอ่าอย่างตัวอย่างที่กล่าวมานะครับก็อะไรอ่ะที่เขาด่าคำว่าเพราะเขา ไม่ชอบให้มึง อันนี้อ่านตามเขากล่าวมานะครับไม่ชอบให้มึงคู่จิ้นเขาชอบให้อยู่เป็นโสดอยู่กับลูกดีกว่าลองทำแบบที่ เค เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี เขาแนะนำ ทำตัวเป็นโสดอยู่กับลูกดีกว่าเที่ยวเอาหน้าไปแนบแก้มหอมแก้มไปแนบกันลองดูอลองอยู่เป็นโสดคนเดียวดูที่มันจะตายไหมตัวเองมีลูกทั้งสองคนจะมาจิ้น ยังไงดี คุณแม่ท่านนี้ก็พิมพ์ผิดพิมพ์ถูกนะฮะเราก็มาตีความหมายแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วอ่ะแกก็คงจะหวังดีอะแหละอยากให้แพรวๆอยู่เป็นโสดอยู่แบบว่าอ่าเป็นประมาณว่าไม่ต้องไปจิ้นกับใครเลยไม่ต้องขายความจิ้นถูกไหมครับอ่าไอ้นี่พูดถูกไหม คุณแม่ท่านเนี้ยเขากล่าวประมาณว่าอยากให้อ่าแพรวๆเนี่ยอยู่เป็นโสดกับลูกสองคนไม่ต้องไปจิ้นกับใครทั้งนั้นนะฮะอ่าลองดูก่อนซิว่ามันจะตายไหมลองดูได้อ่ะเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ คือ แอดดิวเนี่ยเคารพในการ ตัดสินใจหรือความเห็นของทุกๆท่านนะครับแต่ลองมองกลับกัน บางคนนะครับหรือบางกลุ่มเนี่ย เอฟ ซี บางกลุ่มก็ต้องเข้าใจแพรวๆด้วยนะว่า บางครั้งเนี่ยการที่เขาจะรักใครการที่เขาจะคบใครเนี่ยมันไม่มีสิ่งผิดสิ่งถูกนะครับไม่มีผิดไม่มีถูกมันเป็นเรื่องของความชอบของใครของมันมันเป็นเรื่องของชีวิตใครชีวิตมันถูกไหม ฉะนั้นคุณแม่ท่านนี้ลองฟังผมก่อนนะผมจะบอกว่าการเดินทางเวของเขาเนี่ยเส้นทางของเขาเนี่ยนะครับเขาจะไปประสบพบเจออะไรก็ตามแต่นะครับแพรวๆเนี่ยเขาเลือกเองถ้าจะทุกข์เขาทุกข์เองถ้าจะเจ็บเขาเจ็บเองฉะนั้น มันไม่มีผิดไม่มีถูกหลายคนบอกว่าการเลือกคู่เป็นสิ่งสำคัญอ่ามันก็ใช่ครับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราเป็นแฟนคลับไงเราเป็นคนดูไงเราก็ดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆถูกไหมครับแล้วทุกวันนี้น้องซันเขาก็ทำผลงานของเขาดีมากๆเลยเขาก็วางตัวดีในสังคม เขาวางตัวดีนะเอาพูดตรงๆนะครับเราก็ต้องยอมรับไม่ใช่ว่าตอมอิจฉามันกำลังจะทำงานเห็นเขาวางตัวดีแล้วรับไม่ได้ ไปโมโหโทสะแล้วก็คอมเมนต์เดือดๆใส่เขาอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แน่นอนนะฮะแล้วก็บอกตรงนี้เลยนะครับว่าเราต้องยอมรับความเป็นจริง มันก็จะมีคนบางประเภทนะครับที่ยังแบบ เออไม่ชอบ เหมือนกับว่า เขาทำอะไรที่มันสำเร็จเนี่ยแล้วมันขัดใจเรา เราไม่อยากเห็นเขาสำเร็จ ไม่อยากเห็นเขาได้ดี ไม่อยากเห็นเขามีชีวิตใหม่ เพราะว่ายังยึดติดกับอะไรเดิมๆถูกไหม บางคนก็ติดตาแพรวๆกับพ่อบิ๊กอยู่นะครับ ตอนเขาคบกัน แต่อยากให้ท่าน move on นะ move on เนาะคือ move on ก็คือหมายความว่า มาอยู่กับปัจจุบันดีกว่าไหม ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอะไรที่มันเป็น นาทีที่สวยงาม หรืออะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าๆที่สวยงาม ความทรงจำที่ดีๆที่สวยงามนะครับ มันก็จะเป็นความทรงจำสีจางๆ ค่อยๆเลือนลางไป แต่ ในห้วงลึกของหัวใจเนี่ยอย่างน้อยคนสองคนอดีตในครั้งก่อนก็ยังเคยรักกันหวานกันเป็นพ่อแม่ที่ดีต่อกัน ถูกไหมครับ พอ move on มาได้ปุ๊บอ่ะโฟกัสที่ปัจจุบัน บางคนเขายึดติดกับอ่า อะไรเดิมๆไงเขาก็ไม่อยากเห็นแพรวๆมีแฟน ไม่อยากเห็นแพรวๆแบบใช้ชีวิตกับหนุ่มคนไหนเลยนะ ซึ่งอย่าลืมนะครับว่าขอโทษนะครับแม่ป้าทั้งหลายนะแพรวๆไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่บนความคิดและความรู้สึกของใคร แต่แพรวพราวแสงทองใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองเลือก ถ้าเจ็บเดี๋ยวกูเจ็บเองนะ ถ้าทุกข์เดี๋ยวกูทุกข์เอง ฉะนั้นเนี่ยเราก็แค่ให้กำลังใจเขาสิ การที่เขาจะมี contract กับพระเอกซัน มี contract กับลิเก หรือจะเรียนรู้พัฒนา อย่างเราไม่เคยเห็นแพรวๆร้องลิเกเลย แสดงลิเกเลย เราก็ได้เห็นถูกไหมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเปลี่ยนไปและพัดปัจจุบันคือมันมีแต่สิ่งใหม่ๆ สิ่งดีๆอะครับทำไมเราจะให้กำลังใจและส่งเสริมผู้หญิงคนนี้ไม่ได้อะนะแล้วน้องซันไปเกี่ยวอะไรน้องซันก็โดนว่าโดนด่า หาว่าไม่เหมาะสมบ้างหาว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเต้นก็ไม่สวยเต้นเหมือนไส้เดือนถูกขี้เถ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยโอเคกับศิลปิน คือไม่ค่อยแฟร์ประมาณนี้นะเออคุณเอาแต่ความรู้สึกของตัวคุณเอง แล้วคุณไม่คิดถึงความรู้สึกของศิลปินบ้างเลยเหรอนะครับ มากล่าวอะไรเนี่ยแม่ยกท่านนี้นะฮะที่เขาด่าคำว่าเพราะเขาไม่ชอบให้มึงคู่จิ้นอ่ะมีคู่จิ้น เขาชอบให้อยู่เป็นโสดอยู่กับลูกดีกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เค เอฟ ซี ก็คือ เค เอฟ ซี เอฟ ซี เขาแนะนำทำตัวเป็นโสดดีกว่านะเอออย่าเที่ยวเอาแก้มไปแนบอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแค่ สองเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าในหนึ่งร้อยใช่ไหม <laughs> เพราะว่าคนส่วนใหญ่นะครับเขาก็ move on ได้แล้ว ผู้ที่เจริญแล้วคือ move on อยู่กับปัจจุบันจ้ะ อยู่ที่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็ สู้ๆไปด้วยกันใน part ปัจจุบันอ่าส่งเสริมเขาสิเขาไปเมืองนอกเมืองนอกเนี่ย นะส่งเสริมสิ เดินทางปลอดภัยไม่มีอะไรมา กล้ามกายนะครับเดินทางอย่าง สวัสดิภาพ นะแล้วก็กินอิ่มนอนหลับใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เขาไปกับน้องซัน เขาต้องใช้ชีวิตกับน้องซันให้มีความสุขนะครับไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ให้เขาพบเจออะไรดีๆเลยแม้กระทั่งความรักก็ตามคุณจะไม่ให้เขามีความสุขเลยเหรอถามหน่อยสิ <laughs> คุณจะเอายังไงฮะคุณเป็นอ่า คุณเป็น ตัวเครื่องมือในการบังคับ ศิลปินให้ทำตามอย่างที่คุณบอกศิลปินเขาเป็นคนก็เป็นมนุษย์ครับเขาไม่ใช่หุ่นยนต์ฉะนั้นเนี่ยการที่เป็นมนุษย์ มันก็ต้องเรียนรู้กับคำว่าเจ็บผิดชอบชั่วดีถูกไหมครับ เขาต้องเรียนรู้ด้วยตัวเขาเองนะไม่ใช่ว่าคุณไปบังคับไป control เขาสารพัดไปจัดเขาไปตัดสินเขามันไม่ใช่นะฮะบอกเลยว่ามันไม่ใช่ ยังไงก็ไม่ใช่แล้วก็ไม่แฟร์นะครับที่เห็นณปัจจุบันยังถูกด่าอยู่ เออไม่รู้ว่าจะไปจบที่สถานีไหนเนี่ยนะมัน next station แล้วนะครับมันต่อไปแล้วคุณจะมาอะไรนักหนาเนี่ยกับ พลังลบเนี่ย เข้าใจแหละว่าบางคนเป็น toxic people ก็คือพลังขึ้นพลังลบนะครับแต่คุณก็ต้องมองเลยมองด้วยว่าเออมันมีคนรักแพรวๆอยู่เว้ยมันมีคนพร้อมที่จะปกป้องและมีคนที่เข้าใจนางด้วยว่านางเนี่ยก็โดนมาเยอะนะเราไม่ใช่เพียงแต่นางคนเดียวนะครับฝั่งพ่อฝั่งพ่อบิ๊กนะ เขาก็มีความสุขอยู่กับ part ปัจจุบันนะครับฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรที่จะมาโยงนะครับมาคิดถึงแต่อดีตว่าเขาเคยรักกันเลยไม่อยากให้แพรวๆไปรักใครเลยไม่อยากให้แพรวๆไปมีคนอื่นเลยมันไม่ถูกต้องครับแม่นะอันนี้พูดถึงคนบางคนนะไม่ได้พูดถึงเหมารวมเพราะว่าส่วนมากเหมารวมเนี่ยเขาเจริญแล้วเขา move on กันหมดแล้วเขาเข้าใจเพราะว่าเขาอยู่ใน part ปัจจุบันแล้วก็ส่งเสริมกันไปนะส่วนบรรดาแม่ๆบางคนเนี่ยที่ยังอยู่ในกาลายุคหินนะครับหรืออะไรก็ตามแต่ที่ยังไม่เข้าใจยังไม่ get ยังไม่ success นั่นก็คือการที่ไปกล่าวว่าแพรวๆเนี่ยไม่ควรไปเอาตัวไปให้ใครเขาอันนี้จุดๆๆนะครับไปจิ้นกับใครไม่ชอบการมีคู่จิ้นเลยอยู่เฉยๆดีกว่าอยู่สวยๆดีกว่านะครับแล้วก็อยู่กับลูกๆดีกว่านะ ถ้าเขามีคู่จิ้นและถ้าเขาร้องลิเกได้นะครับมันก็เป็นสิ่งที่ดีนี่ถูกไหมแม่ๆเพราะว่าเขาจะได้ฝึกทักษะและความสามารถของเขาด้วยอะไรที่แพรวๆไม่เคยทำไม่เคยลองที่เราเห็นแพรวๆในเวอร์ชันก่อนนะครับกับการร้องเพลงการร้องหมอลำซิ่งเราก็จะได้เห็นแพรวๆในบทบาทของลิเกบทบาทของ นางเอกนะครับซึ่งก็เข้ากับน้องซันได้ดีแล้วน้องซันเขาก็เข้ามาแชร์เข้ามาเติมเต็มในส่วนที่ขาดหายแล้วทั้งสองคนเขาก็มีความสุขซึ่งกันและกันซึ่ง มันยังไม่พอใจพวกคุณอีกเหรอ หรือยังไงครับ คุณก็ควรต้องเข้าใจนะก็ควรต้องเข้าใจเลยแหละว่าเออทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำอะไรให้คนบางกลุ่มเสียหายเพราะว่าเขาทำเนี่ย เขาก็ไม่ได้บังคับให้ใครมาซื้อนะครับมาดูกลุ่มของเขาไม่เคยบังคับ มีแต่เขาตั้งใจที่จะแสดงแล้วก็เจตนาดีกับทุกคนถึงทุกคนเลยนะพวกเรารักเลยเข้าไปดูนะอย่างเช่น สินค้าธุรกิจของเขาเนี่ยเรารักในตัวแพรวๆรักในตัวน้องสันเราถึงอุดหนุนถึงซื้อนะครับคนบางคนก็ไม่ชอบนะ ก็ไม่อยากซื้อไปว่าเขาสินค้าเน่าสินค้าไม่ดีมันมีเยอะไปหมดเลยครับคือบนโลกมนุษย์เนี่ย สี่พัน กว่า ภาษานะครับคุณจะหยิบจับภาษาอะไรมาพูดก็ได้ถ้าคุณใช้ให้มันถูกที่ถูกเวลาคุณจะชื่นชมเขามันก็เป็น ผลดีต่อตัวคุณด้วยทำให้คุณไม่คิดไม่เครียดใบหน้าของคุณก็จะใสไม่มีสิวไม่มีริ้วรอยใบหน้าก็จะสว่างไม่หมองคล้ำนะครับการมองคนการที่พูดดีถึงคนอื่นมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวคุณเองด้วยนะ ไม่ต้องไปจัดหรือไม่ต้องไปบังคับเขาให้ทำในสิ่งที่ตัวคุณเองต้องการ นะครับเพราะว่าโลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณโลกไม่ได้หมุนรอบตัวคุณนะจำไว้ฉะนั้นศิลปินเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้เขาจะบินไปไหนเขาจะพอดรักกันเขาจะกอดกันเขาจะหอมกันเขาโตแล้วครับต่อให้เขามีลูกสองคนเขาก็โตแล้วเขามีสิทธิ์ครับ นะเขาบรรลุนิติภาวะแล้วครับเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วครับ เออไอ้ดิพูดผิดหรือเปล่า อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้องนะคือเขาบรรลุนิติภาวะนะเขาเลยเบญจเพสมาแล้วเขาเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้วผ่านประสบการณ์มาก็ต้องหลายนักต่อนักนะครับแล้วก็ประสบการณ์ในเรื่องของการร้องเพลงงานเพลงเนี่ย บางคนก็ไปติเขาอีกว่าน้องซันเนี่ยเด็กเด็กมากนะแพรวๆเกี่ยวกับน้องซันต้องหลายปีแพรวๆเนี่ย นะครับ เขาก็มีความรู้สึกเหมือนกับคนอื่นๆนั่นแหละนะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอายุน้อยอายุมากการคบกันมันก็ไม่มีผิดพลาดอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่ถูกที่ผิดนะครับเพราะว่าไอ้เรื่องอายุเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าความรู้สึกเนี่ยสำคัญถ้าเกิดอายุมันเป็นสิ่งที่ไม่มีคำว่าผิดถูกนะครับแต่ความรู้สึกอะเวลาเราใช้ความรู้สึกเวลารักกันเนี่ยนะถ้าวันใดวันหนึ่งเราเข้ากันไม่ได้ไอ้ความรู้สึกที่ไม่รักแล้วเนี่ยมันจะตอบโจทย์เองว่ามันรักกันไม่ได้แต่ถ้ามันรักกันได้อายุก็ไม่สำคัญครับถูกไหม โฟกัสถึงศิลปินในช่วงเวลาที่เขากำลังสร้างนะครับกำลัง มอบความสุขให้กับแฟนเพลงนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปขุดคุยเรื่องอดีตนะครับเราก็ดูเขาที่ปัจจุบันก็พอนะเอาง่ายๆครับแล้วก็พยายามที่ จะไม่ไปว่าใครให้ร้ายใครแล้วก็ ส่งเสริมเขาดีกว่าเนาะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ